เจ๊มาเที่ยวข้าวสารเป็นไงบ้างคะ
สนุกมากเลยค่ะฝรั่งเยอะมาก
เนาะก็เลิศอยู่เนาะ ใช่อันนี้เขาเรียกว่าซอยเอ่อตรงข้ามกับซอยรามบุรี ตอนนี้ข้าวสารคือเขาโดนก็แบบว่าจัดระเบียบเรียบร้อยนะคะ ก็คือแบบโล่งน่าเดิน แล้วก็เห็นตึกเก่าๆ ค่อนข้างที่จะสวยมาก วันนี้เราสองคนก็พามาชิมแมลง เขาไม่ให้ถ่ายถ้าเขาถ่ายสิบบาทพวกเราประหยัดมากค่ะ <laughs> ไม่ยอมเสียสิบบาทนะ ก็คึกคักดีค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเอ่อ New Year's Eve เนาะ ก็ฝรั่งก็หนีหนาวมาจากยุโรปนะคะ หนีมาแล้วก็มาเมืองไทย จากเมืองไทยข้าวสารนี่ก็เป็นจุดศูนย์กลาง คนทั่วโลกก็จะมาที่นี่ แล้วเสร็จก็จะไปที่เกาะต่างๆ ที่นี่ก็จะมีบริการรถทัวร์เอ่อมีไปเกาะเต่า มีไปทั่วประเทศเลย มีไปเชียงราย ไปไปเกาะสมุย ไปเยอะแยะเลย แล้วก็มีแบบดำนงดำน้ำก็ทุกอย่างรวมอยู่ที่ข้าวสารค่ะ ไปเราไปเที่ยวกันดีกว่า